น้ำท่วมหนักหลายพื้นที่ขณะนี้พายุฝนฟ้าคะนองมาแรงคืนนี้ สี่สิบสอง จังหวัดลมกระโชกแรงหนาวดันฝนลงฝนตกหนักฟ้าแรงลมกระโชกแรงพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเย็นวันพุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคมซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักฝนตกหนักมากเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลืองประกาศในด้านของพื้นที่ฝนและติดตามเส้นทางพายุเส้นทางหย่อมความกดอากาศต่ำจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับเป็นเช่นไรกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านในช่วงนี้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้พื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองต่อเนื่องกันบ้างพื้นที่ไหนมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากฝนปานกลางฝนเล็กน้อยหรือพื้นที่ไหนที่เริ่มได้สัมผัสกับอากาศเย็นอากาศหนาวกันแล้วบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับ จากที่แอดมินได้แจ้งเตือนฝนในทุกวันก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์ในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำรอระบายที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดสระบุรีได้เกิดฝนตกหนักตั้งแต่ สิบนาฬิกาของวันนี้พุธที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงในช่วงบ่ายประมาณ สิบสี่นาฬิกาฝนฟ้าคะนองต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากจึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณโสโจภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป พื้นที่นครราชสีมาที่สภ.โพกลางรายงาน สิบ ตุลาคมเมื่อวานนี้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดฝนตกหนักตั้งแต่ สี่นาฬิกาเป็นต้นมาทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณหน้าตลาดเซฟวันถนนมิตรภาพช่องทางคู่ขนานขาออกรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้นะครับช่องทางด่วนสามารถใช้ได้ช่องขวาสุดทำให้การจราจรติดขัดเมื่อผ่านตลาดเซฟวันสามารถใช้การได้ในส่วนขาเข้าเมืองนะครับช่องทางเดียวใช้การได้สองช่องทางแต่รถจะติดในช่องคู่ขนานเนื่องจากน้ำท่วมขังผ่านไปได้เฉพาะรถบรรทุกด้านสภ.โพกลางได้จัดกำลังจราจรทั้งหมดนะครับ ออกอำนวยความสะดวกดังกล่าวขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนครราชสีมาสระบุรีแล้วนะครับในหลายพื้นที่ในช่วงนี้ก็มีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายน้ำท่วมขังนะครับแต่แอดมินก็ไม่สามารถไล่เลียงข่าวได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในด้านของพื้นที่โคราชกันนะครับเช้าของวันนี้ตลาดเทิดไทยโคราชก็มีน้ำท่วมขังสูงนะครับ เนื่องจากฝนตกหนักตลอดเลยนะครับในช่วงนี้ตลอดทั้งช่วงเลยบริเวณพื้นที่นครราชสีมาทำให้เกิดน้ำท่วมขังสูงนะครับอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณสิทธิศักดิ์วราพุทธ ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ นอกจากพื้นที่ฝนกันแล้วเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของการประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในคืนนี้ส่วนการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุกรมอุตุออกประกาศ สิบเอ็ด ตุลาคม สิบแปดนาฬิกาของวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีเพชรบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราชตรังและสตูลขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของฝนในวันนี้มากสุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาภาคกลางภาคตะวันออกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือและภาคใต้ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝนน้อยที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่คาดว่าจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยในช่วงนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนะครับ สิบห้า จนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณพื้นที่ประเทศกัมพูชานะครับ และหลังจากนั้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคอีสาน และหลังจากนั้นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้ามาตามแนวของร่องมรสุมเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง และภาคเหนือทางตอนล่างต่อไปนะครับ และจะเคลื่อนตัวออกจากพื้นที่ประเทศไทยบริเวณพื้นที่จังหวัดตากตามแนวเส้นทางเดิมนะครับที่เคยคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าไทยนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับโมเดลยังอีกยาวไกลสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดเดนมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกา สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนส่วนใหญ่จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลฉะเชิงเทรา เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร พนัสนิคม เก้า ฝนตกหนักสมุทรปราการ เจ็ดจุดสาม กรุงเทพมหานคร ห้าจุดเจ็ด ปากเกร็ด เจ็ดจุดสอง สามโคก สี่จุดแปด สระบุรี ห้า วงเวียนสาแก้ว สามจุดเจ็ด สีคิ้ว เจ็ดจุดห้า บ้านตะขบ ห้าจุดสอง ต่อไป ยี่สิบ นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ บ้านของวิไล หกจุดหนึ่ง กำแพงเพชร เจ็ดจุดหนึ่ง นครสวรรค์ สี่ หนองบัว เก้าจุดเจ็ด ฝนตกหนัก สาโบด หกจุดแปด วิเชียรบุรี สองจุดหนึ่ง หนองไผ่ หนึ่งจุดเจ็ด อุทัยธานี ห้าจุดหก ลานสัก ห้าจุดเจ็ด สะโบด เจ็ด หันคา แปดจุดห้า วงเวียนสาแก้ว เจ็ดจุดเก้า พระนครศรีอยุธยา ห้า ห้วยกระเจ้า เก้า ฝนตกหนัก ไซโยก ห้า กาญจนบุรี หกจุดสอง กรุงเทพมหานคร แปดจุดสี่ ปราจีนบุรี หกจุดแปด ยี่สิบสองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังจะเน้นบริเวณพื้นที่เดิมๆนะครับ กำแพงเพชร สิบสามจุดเก้า ฝนตกหนัก พิจิตร แปดจุดหนึ่ง พิษณุโลก สี่จุดสอง สุโขทัย สามจุดเจ็ด ตาก หกจุดสี่ บ้านโค้งวิไล แปดจุดหนึ่ง นครสวรรค์ สามจุดห้า ลานสัก ห้าจุดหก อุทัยธานี หกจุดสาม บ้านไร่ หนึ่งจุดแปด หันคา สิบสอง ฝนตกหนัก วงเวียนสาแก้ว แปดจุดหก ซาโบด ห้าจุดเก้า วิเชียรบุรี หกจุดหก หนองบัว เก้าจุดสาม ฝนตกหนัก หนองไผ่ หกจุดหนึ่ง พระนครศรีอยุธยา สองจุดสาม ห้วยกระเจ้า เก้าจุดเก้า ฝนตกหนัก กาญจนบุรี แปดจุดสี่ ไซโยก หกจุดเก้า ราชบุรี สี่จุดสี่ กรุงเทพมหานคร เจ็ดจุดเจ็ด ฉะเชิงเทรา สองจุดสี่ ปราจีนบุรี เก้าจุดเจ็ด ฝนตกหนัก สระแก้ว สองจุดสอง และคลองหาด หนึ่งจุดห้า เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ สุโขทัย สิบสามจุดสอง ฝนตกหนัก สวรรคโลก เก้า ฝนตกหนัก พิษณุโลก สิบจุดเจ็ด ฝนตกหนัก ตาก สิบจุดเจ็ด ฝนตกหนัก กำแพงเพชร สิบสามจุดสาม ฝนตกหนัก พิจิตร เก้าจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก บ้านของวิไล สิบจุดสอง ฝนตกหนัก นครสวรรค์ เจ็ด ลานสัก เจ็ดจุดสี่ บ้านไร่ สิบเอ็ด ฝนตกหนัก หันคา เจ็ด อุทัยธานี ห้าจุดแปด วงเวียนสาแก้ว สิบสองจุดสอง ฝนตกหนัก ห้วยกระเจ้า สิบจุดเก้า ฝนตกหนัก พระนครศรีอยุธยา หกจุดหก กาญจนบุรี แปดจุดหก กรุงเทพมหานคร สิบห้าจุดหก ฝนตกหนัก ปากเกร็ด สิบห้าจุดสอง ฝนตกหนัก บางเลน สิบสี่จุดหนึ่ง ฝนตกหนัก กำแพงแสน สิบจุดสี่ ฝนตกหนัก สองพี่น้อง สิบจุดหก ฝนตกหนัก อู่ทอง สิบสี่จุดแปด ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี สิบสองจุดสี่ ฝนตกหนัก ศรีประจัน สิบจุดห้า ฝนตกหนัก ห้วยกระเจ้า สิบเอ็ด ฝนตกหนัก อ่างทอง แปดจุดหก ท่าช้าง สิบจุดห้า ฝนตกหนัก วงเวียนสาแก้ว สิบสองจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก อินบุรี เก้าจุดห้า ฝนตกหนัก โคกสำโรง หกจุดสี่ สมุทรปราการ สิบสามจุดสาม ฝนตกหนัก สมุทรสาคร เก้าจุดสี่ ฝนตกหนัก ฉะเชิงเทรา เก้าจุดเก้า ฝนตกหนัก สองนาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล โคกสำโรง เจ็ดจุดสาม วังม่วง เก้าจุดหก วงเวียนสาแก้ว เจ็ดจุดสี่ ท่าช้าง แปดจุดห้า ศรีประจัน สิบห้าจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี สิบเอ็ดจุดห้า ฝนตกหนัก อู่ทอง เจ็ดจุดสาม สองพี่น้อง เจ็ดจุดหก สามโคก แปดจุดแปด ฉะเชิงเทรา สิบเอ็ด ฝนตกหนัก พนมสารคาม แปดจุดหนึ่ง ปราจีนบุรี เก้าจุด สาม กรุงเทพมหานคร สิบจุดหก ฝนตกหนัก สมุทรสาคร สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก สมุทรปราการ หกจุดเจ็ด โพธาราม เก้าจุดสาม ฝนตกหนัก สี่นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็เน้นบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล โคกสำโรง เก้าจุดหก ฝนตกหนัก วงเวียนสระแก้ว สิบจุดหก ฝนตกหนัก อินบุรี แปดจุดเก้า ฝนตกหนัก ท่าช้าง เก้าจุดแปด ฝนตกหนัก ศรีประจัน สิบสามจุดเจ็ด ฝนตกหนัก อ่างทอง เจ็ดจุดสอง สองพี่น้อง แปดจุดสี่ โพห้าจุดหก ฉะเชิงเทรา สิบสี่จุดห้า ฝนตกหนัก พนมสารคาม หก พนัสนิคม สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ฝนตกหนัก ชลบุรี เก้าจุดสอง ฝนตกหนัก และสมุทรสาคร เจ็ดจุดห้า หกนาฬิกามาเรียเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังมีตกนะครับ อินบุรี แปดจุดเจ็ด วงเวียนสระแก้ว แปดจุดห้า บ้านหลังเขา เจ็ดจุดสอง สองพี่น้อง สี่จุดหก สามโคก ห้าจุดหนึ่ง ฉะเชิงเทรา สิบจุดเจ็ด ฝนตกหนัก พนัสนิคม สิบจุดสาม ฝนตกหนัก ชลบุรี หกจุดหนึ่ง ปลวกแดง เจ็ดจุดหก พัทยา หกจุดห้า และระยอง หกจุดเจ็ด แปดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองค่อยๆลดลงนะครับ และจะเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่าย สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บางพื้นที่ก็มีฝนเข้ามาก่อนนะครับในช่วงเช้า ต่อไปพยากรณ์อากาศในวันนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาเหตุและปัจจัยที่ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองประเทศไทยนะครับ จากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากจีน แผ่ปกคลุมภาคอีสาน ทำให้ความชื้นลดลงนะครับ อากาศแห้ง รวมถึงทะเลจีนใต้ ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักในภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำรอระบาย ฝนสะสม โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา แลกกับทานน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระวังในการสัญจร คลื่นลมสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม ฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากในนครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนร้อยละ เจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนร้อยละแปดสิบ ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่ง บริเวณพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ